มาครับผมไดโวนะเรากลับมากันอีกแล้วนะผมก็ได้ทำภารกิจเสร็จไปแล้วนะครับผม <laughs> จากชื่อคลิปทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเรามาทำอะไรนะครับผม <laughs> ก็คือมารีวิวรถนะ รีวิวรถคันใหม่นะผมที่เป็นรถGhostbuster นะผม <laughs> โอ้ยนี่ Ghostbuster นะ ซึ่งเป็นรถที่แบบจริงๆเป็นรถเก่ามากนะผมแต่ตอนนี้ผมขอเคลียร์นี้ก่อนนิดนึงนะ Smash Zone นิดนึง <laughs> ขอนิดนึงนะครับไหนๆก็กดมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวไปรอจนจบเลยแล้วกันโอเคจบแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาให้ดูว่าเป็นรถอะไรนะครับผม Ghostbuster เนี่ยจะได้มาอันนี้นะผมรู้สึกจะใช้แต้มประมาณเท่าไหร่เอง100 กว่าป่ะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมได้มาแล้วไงทุกคนแล้วก็ใกล้หมดแล้วใกล้จบแล้วนะครับผมผ่านมาแค่ไม่กี่วันเองคือแป๊บเดียวก็จะเคลียร์เสร็จแล้วครับ ก็คือผมเคลียร์ไงเร็วขนาดนี้ก็คือเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนพอกดแล้วกดโกไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีคนเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมนะเดี๋ยวเรารถ Ghostbuster ของเราออกมาดีกว่านะครับผม <laughs> นี่นะผมหูเดิมๆเนี่ย600แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ Ghostbuster เนี่ยเป็นรถที่เอามาจากทำมาจาก Cadillac นะครับผมแบรนด์ Cadillac นะหลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่นะแบรนด์นี้นะผมเป็นแบรนด์ที่แบบรถใหญ่อะทำส่วนมากจะทำแบบรถใหญ่มากกว่านะครับผม รถพวกแบบขนเซเลบคนดังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะนั่งแบบ Cadillac กันอ่ะอันนี้ก็คือประมาณปี1954ป่ะประมาณนี้เลยครับผมคือเป็นรถที่เก่ามากนะครับผมมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเรามาแต่งกันเลยดีกว่าครับนี่แต่งครับอัปเกรดเราก็คงจะไม่เปลี่ยนสีอะไรมันมากครับอ๋อโอ้โหผมไม่อยากแต่งเลยว่ะทุกคน3 ล้านอ่ะเครื่อง3 ล้านอ่ะทุกคนโอ้โห คือมันเปลืองไปป่ะวะ <laughs> ผมขอไปแต่งอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ขอทำใจก่อนเพราะว่าเครื่อง3 ล้านที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ถูกๆนะครับ นะโอ้โห ตอนนี้เราก็ทำใจแป๊บนะครับผมก่อนที่จะไปซื้อเครื่องกันนะครับโอ้โหแต่ว่าเพื่อให้คนดูเห็นอย่างชัดเจนนะก็ต้องซื้อแหละวะ เพื่อคนดูนะครับเนี่ยไม่กดไลค์ได้ไงครับผมกดเลยนะฮะกดเลยด่วนๆนะครับผม <laughs> โอ้โห ยอมเสีย3 ล้านเพื่อทุกคนเลยอันนี้ suspension ผมไม่แต่งดีกว่าผมเปลืองนะเปลืองเพราะว่ารถมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมแบบหมายถึงการแข่งอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วผมว่านะครับ <laughs> ก็เลยปล่อยผ่านไปก่อนดีกว่านะครับผมโอเคในโตนะฮะเกียร์ดิเกียร์โอ้โหใส่เป็น6เกียร์เนี่ยลบไป 4-5 เลยนะทุกคนคือน่าจะต้องใส่เกียร์เดิมนะครับรู้สึกนะโอเคใช่เกียร์เดิมนะครับโอเคมาเรามาแต่งกันดีกว่าครับผมยางถ้าใส่เป็นยางแบบ race เนี่ยก็น่าจะบางเกินนะสำหรับผมนะตัวผมเนี่ยแล้วก็เฮ้ยมี violet ด้วยว่ะสีม่วงอ่ะลองดู pumpkin ดิ pumpkin ก็สวยนะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะ pumpkin นะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมาะอยู่นะโหเรียกได้ว่าเลือกยากกันเลยทีเดียวว่ะทุกคนรถเนี่ยมันต้องแบกน้ำหนักนะครับผมเยอะอยู่นะฮะงั้นผมเอาเป็นออฟโรดดีกว่าใส่เป็นออฟโรดเลยนะครับแล้วก็ body นะครับผมโอ้หมอมีสปอยเลอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็ลายเนี่ยเอาออกได้นะครับแล้วก็อ๋อตรงนี้มี cover นะครับ cover ล้อใส่ไป 5,500 นะครับแล้วก็ พวกนี้ก็ไม่มีแล้วนะเป็นรู้สึกเป็นของเกมหมดเลยนะ roof mod exhaust มี exhaust นี่อันนี้ท่อไปออกข้างนะครับโอ้ยเอาดีเอาดีเอาดีครับท่อออกข้างอ๋ออันนี้เป็นขนของข้างบนนะเอาไว้แล้วกันอันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นตัวปิดตรงนี้นะครับผมปิดกระจกอ่ะถ้าเปิดไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าปิดก็จะเป็นทรงนี้เลยนะฮะจริงๆปิดไว้มันก็สวยนะแต่ว่ามันบักอ่ะดูดิมันทับๆอ่ะทุกคนผมไม่ปิดดีกว่านะแบบโล่งๆแล้วกันแล้วก็ paint นะครับผมไม่อยากเปลี่ยนสีอะไรเยอะเลยอ่ะทุกคนไม่อยากเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันสวยแล้วผมมาเปลี่ยนแค่ล้อดีกว่าแล้วครับล้อผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ pumpkin นะน่าจะเหมาะแล้วกับช่วงเทศกาลปล่อยผีอย่างนี้นะครับผม <laughs> โอเค NeFlipz ครับนี่จัดไปป้ายเขียวเหมือนเดิมครับแล้วก็ exhaust นี่แหละท่อนะครับโหในโตเนี่ยเราเริ่มมีเยอะนะเฮ้ยผมชอบนี้นะ firework เอาจัดไปเลยนะครับแล้วก็นี่เอาเป็น Stardust แล้วกันนะครับผมโอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมแต่งนะแต่งเต็มเลยหลายล้านนะครับโอ้ย3 ล้านกว่าใครที่กำลังมองหาเว็บขาย ID Roblox เจ๋งๆดูให้จบเพราะมีแจกโค้ดลดราคาสุด limited Minditems Store เว็บดีเว็บเดิมของเรานั่นเองหน้าเว็บจะมีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Driving Empire Driveworld Toilet Tower Defense Blox Fruits หรือ Anime Vanguard ใน Driveworld จะมีไก่เงินให้คุณเลือกซื้อมากมายตั้งแต่ 50 ล้าน 100 ล้าน 150 ล้าน 200 ล้าน 250 ล้าน ไปจนถึง 300 ล้านครับ และใน map ยอดฮิตอย่าง Anime Vanguard ก็มีไก่เพชรให้คุณเลือกซื้อตั้งแต่ 50,000 เพชรไปจนถึง 300,000 เพชรเลยครับ และเพื่อเป็นการต้อนรับวันฮาโลวีน ผมมีโค้ดสุด limited ให้ 20 โค้ดเท่านั้นนะครับ เพียงกรอกโค้ดฮาโลวีน 10 ในขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า ก็รับส่วนลดไปเลย 10% ทุกสินค้าเลยนะครับนี่ครับผมเสียงโห V12 วางเครื่อง V12 อะครับทุกคน <laughs> ใครจะสู้ปะล่ะเรียกได้ว่าไม่มีใครอยากสู้เลยนะครับผมเจอเครื่อง V12 ของเราไปเสียงหวานๆอย่างนี้นะทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนป่ะเนี่ยผมเปิดเสียงเพิ่มให้นะโอเคประมาณนี้น่าจะได้ยินนะหรือดังเกินด้วยโอเคประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอ้ยอย่างเฟี้ยวนะเฮ้ยช่วงเทศกาลหน้าปล่อยผีนี่ก็ต้องเป็นกลางคืนดีครับเรามาเล่นกลางวันอะไรครับไม่ใช่นะครับผมโอเคมาดูภายในดิ นี่ภายในนะครับผมอ่ะเดี๋ยวภายในไม่ได้นะครับคันนี้นะฮะโอ้ ภายในปุ๊บบั๊กเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะนั่งได้4คนด้วยนะนั่งได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็การเลี้ยวเนี่ยเฮ้ยถือว่าดีนะ ไม่ปัดนะทุกคนผมเลี้ยวแบบอย่างเงี้ยมันไม่ปัดนะอ่ะพูดไม่ทันขาดคำเลย นะผมมาเดี๋ยวเราลองมาแข่งกันดูดีกว่านะเอาเป็นด่าน drag ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยมาแข่งพวกด่านพวกที่คนเขากดกันดีกว่านะdrag ให้แบบรู้ก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับโอเคมาแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะได้กี่วินาทีนะครับผมเครื่อง V12 นี่แสดงว่าอันนี้ไม่ได้แต่ง V12 นะครับผม แต่ของเราคือ V12 นะครับก็กินขาดไปนะครับผม ชิวๆชิวๆนะโอ้โหทิ้งห่างทิ้งห่าง <laughs> V12 โอ้โหโคตรโหดนะฮะมาครับผมด่านต่อมานะเอาเป็น Around the World แล้วกันค่อยไปปลดปล่อยกับด่านโหวตนะครับโอเคมาแล้วนะครับผมนี่ let's go ครับปุ๊บไปดิครับ นี่ โค้ดเหลือเยอะนะทุกคนใน My Item Store โค้ดยังเหลือเยอะนะครับใครที่แบบจะซื้อ ID หรืออะไรแล้วก็ลองไปดูได้นะครับผมเพราะว่าโค้ดฮาโลวีนของเราเนี่ยพิเศษมากคือลดไปเยอะนะ 10% นะทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยแค่ 10เหรอแต่ว่าลองใส่ดูครับมันเยอะนะถ้าเป็น 10 ในความหมายของเปอร์เซ็นต์นะคือมันเยอะนะ เฮ้ย Around the World ก็ชิวๆอ่ะทุกคน ผ่านไปได้แบบชิวๆนะไม่ได้แบบติดขัดอะไรเลยนะนี่โหแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่เครื่อง V12 คือมันจะช้ามากเลยนะครับอันนี้คือขนาดเราใส่ V12 นะครับV12 นะครับเนี่ย <laughs> เอาแบบโอ้โหแต่ก็ช้านะ V12 ก็คือ400กว่าเองอะได้400กว่านี่คือดันสุดแล้วนะทุกคน นี่ผมดันแบบดันจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม <laughs> โอเคแต่เหมือนเราโดนนำอ๋อเขาไม่ได้ใช้ <laughs> พวกผมตกใจผมนึกว่าเขาใช้ไอ้คันนี้นะผมเหมือนเรานะแต่ว่าแบบไม่ได้แต่ง V12 ที่แท้อ๋อคนละคันโอเค โอเคเลยโอเคเลยนะครับโหตกใจนึกว่าแบบเฮ้ย V12 โดนแซงเหรออะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะ V8 นะครับ เป็น C8 CO6 นะครับผมคันนี้นะไม่ใช่ C8 ปกตินะครับโอเคจัดไปครับผมยาวๆยาวๆโอ้โห1 นาทีครึ่งแล้วครับผมไม่จบนะโอ้โห <laughs> ใครมีแบบสูตรจูนดีๆก็แบ่งปันกันได้ครับผมคันนี้นะก็เป็นรถที่ขับมันอยู่นะเป็นรถที่น่าเก็บอ่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเอารถคันนี้กลับมาขายหรือเปล่าผมว่าอาจจะไม่ด้วยซ้ำนะครับอาจจะไม่ได้เอารถคันนี้กลับมาขายแล้วนะครับอาจจะแค่ปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาประมูลก็อาจจะสูงนะครับผม <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือเราได้มาแล้วอะเราต้องเก็บนะครับผมเก็บยาวๆโอเค2 นาที 3 วินะครับผม <laughs> โอ้โหสุดจัดนะครับ2 นาทีไปเลยโอเคเราจะมาลองเบคอนแรลลี่กันนะครับผมนี่ ด่านนี้มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับโหแต่ถ้าเป็นแรลลี่อะผมว่าคันนี้มันไหลแน่ไหลแน่ๆเลย นะครับผมเพราะว่าทางเป็นทางดินนะมันลื่นนะครับผม ไม่ไหวว่ะทุกคนแต่ว่าลองดูแล้วกันเฮ้ย V12 เนี่ยเห็นไหมมันลื่นทุกคนอันนี้ก็คือสุดแล้วนะผมบังคับสุดแล้วอ่ะคือมันลื่นนะครับ นี่เอาให้ทุกคนได้ดูกันเลยไปไหนไปไหนกันไปไหนกันเฮ้ยเราอาศัยความใจเย็นต้องใส่ความใจเย็นพิถีพิถันในการแข่งนะครับผม เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยก็ยังได้อันดับอ่ะทุกคนอุ๊บตรงนี้ช้าๆหน่อยครับไม่งั้น เราจะตะเลิดจะเกิดปัญหานะครับโอเคโอเคจัดไปตรงไปตรงไปตรงนี้ครับผม โอ้ด่านนี้เนี่ยยากนะทุกคนดูจาก map นะครับผมถ้ารีบเนี่ยคือไปเลยนะอันนี้เราจะขับแบบใจเย็นให้ดูแล้วผม อาจจะที่หนึ่งได้นะครับโอเค ถ้ารีบว่าเดี๋ยวอะไรอะผมเก็บแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยโคตรมั่วเลยอะ
อันนี้เราจะขับแบบใจเย็นให้ดูครับผม
เฮ้ยอย่างมั่วผมเก็บแล้วทุกคนอะไรวะโอ้โหเมื่อกี้แบบที่หนึ่งมาอยู่ดีๆนะครับโอ้ โคตรจบอะด่านนี้เป็นด่านที่ลื่นมากลื่นที่สุดเท่าที่ผมเคยแข่งมาแล้วทุกคน ถ้าใช้รถธรรมดาเนี่ยคือเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบเร่งความเร็วสูงๆก็คือไปแล้วนะครับ ไม่เหลือนะฮะโอ้เมื่อกี้อะไรวะทุกคนผมว่าผมเก็บทุก checkpoint นี่หรือผมพลาดวะ ผมอาจจะพลาดก็ได้นะครับ <laughs> ผมอาจจะพลาดแบบพลาดไป checkpoint หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโหไม่งั้นนะอาจจะที่หนึ่งนะมีลุ้นนะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โห แต่ว่าขับยากอะ <laughs> ขับยากคือถ้าด่านเนี้ยถ้าใจร้อนคือไปแล้วอะคือถลายเลยนะครับโอเคที่3ก็ยังดีโหเดี๋ยวเมื่อกี้พลาดไปหลายวินะทุกคนที่1ใน1นาที26ผมว่าผมที่1ได้นะเมื่อกี้ถ้าแบบไม่พลาดในตรงนั้นนะครับ พลาดตรงไหนไม่รู้อ่ะ งงเลยนะผมมาเดี๋ยวผมลองอีกสักด่าน2ด่านแล้วกันนะครับลองให้ดูว่า มันเลี้ยวยังไง V12 อ่ะใครจะไปรู้อ่ะ โอเคน่าจะเล่นด่านแดกกันนะครับด่านแดกเนี่ยเราไม่ต้องหวังอะไรเลยนะครับไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเฮ้ยแต่ถ้าเราลองใช้สูตรลับทางราชการดูก็ได้นะ <laughs> เผื่อชนะใครสักคนได้ก็ยังดีนะครับ <laughs> ชื่อรถจริงๆที่เอามาทำไอ้คันนี้คือ Cadillac X21 นะครับผมเป็นรถเก่ามากๆเลยนะครับส่วนแถวล่างเนี่ยผมยังไม่ได้เติมเลยนะครับผมเพราะว่า Robux ไม่ถึงนะครับไม่มีตังค์นะครับผมช่วงนี้จนจัดเลยนะครับโอเคไปดิไปดิมาดิสูตรลับทางราชการดูที่ชนะใครได้ไหมโอ้โห467ครับ top speed นะฮะโอ้โห450นะตามสเปคเป๊ะเลยนะครับผมเฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งอึบอึบ โอ้โหมาที่2โดนเจ็ตโก้แซงนะครับโอ้ยเกือบแล้วเกือบได้อะโหแสดงว่าเร็วพอๆกับเจ็ตโก้เลยครับผม <laughs> โอเคอีกด่านนึงครับบอกพี่เนใช้สูตรแน่นอนสูตรลับทางราชการไงโอเคมาโหด่านลื่นๆอีกแล้วนะครับผม Canyon Run นะครับโอ้โหลื่นๆเนี่ยเราจะใช้ suspension ได้ป่ะสปอร์ตถ้าสปอร์ตมันจะลื่นป่ะผมลองติดตั้งเป็นสปอร์ตดูแล้วกันนะครับดูดิว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าช่วยกันซื้อเสื้อเยอะนะครับผมทุกคนเสื้อ NeFlipz นะ <laughs> ขายอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมเพื่อให้ผมไปเติมเอ part อีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> แบบไม่มีตังค์จริงบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำ YouTube เนี่ยได้ตังค์เยอะหรือเปล่าไม่นะผมไม่เลยนะฮะโอเค นะครับผมคือแบบ จบเลยอะจนเลยอะตอนเนี้ยนะครับโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไปเราเป็นกระต่ายไงเคยฟังเรื่องกระต่ายกับเต่าไหมอันนี้เราเป็นกระต่ายไงเราต้องแบบใจเย็นแล้วก็ค่อยๆไปแต่ว่าไปอย่างเรื่อยๆนะครับผม โอเคที่3ว่ะที่3ว่ะทุกคนโอ้ที่2อยู่ข้างหน้า ที่2อยู่ข้างหน้าโอเค ปึ๊บเราแซงที่2เราก็จะเป็นที่2นะครับเอ้ยโอ้ย โหแต่ว่าเขาขึ้นไปนู่นเลยนะโอ้โหสไลด์เรียบร้อยเลยอย่างนี้คือจบเลยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ง่ายเหมือนกันนะโอ้โหจบเลยว่ะทุกคนจบเลยว่ะเรียบร้อยตายตายตาย แพ้เลยครับอย่างนี้ V12 ของเรานะฮะโอ้โหแต่งไป 3-4 ล้าน ได้แค่นี้เหรอวะโอ้โหเรียกได้ว่าทุ่มเงินเลยนะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โห เครื่อง V12 ก็แพงเกินนะครับผม แพงกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะโอเคเราเห็นเส้นชัยแล้วครับผมเส้นชัยตรงนู้นเราเหินเข้าไปเลย แค่1นาที21วินาทีนะครับผม <laughs> โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้ก็หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์นะผมเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผมซื้อ part อันนี้นะครับผมเพราะว่ามันราคา800กว่านะครับผมตังค์ผมไม่ถึงนะเฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นว่า 1,200 อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องปลดล็อกก็ได้ว่าเราจะได้คันนี้อยู่วะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นแบบล็อกอย่างนี้นะนี่ไม่แน่ใจนะครับใครได้แล้วก็ลองบอกด้วยนะครับผมเฮ้ยผมเหลืออันเดียวเหลือ 1,200 ทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคครับผมช่วยกันสนับสนุนเสื้อด้วยนะครับ <laughs> โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me.